ได้ก่อน
แต่ไม่เลิกกันดีพี่เล็กอะ
ขอนี่ไอ้สัตว์
เอ้า
It's your boy TJ right here is my turn ไอ้สัตว์
It's your boy TJ ไรเหี้ย
โอ้คลิกขวาเข้าหัว
มึงขับอะไรวะ
เฮ้ยดีเฮ้ยดีไม่ดี
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งไอ้ดีม
เยี่ยมหมอบ
ดีม ดีมจะเข้าบ้านอย่าเข้าบ้าน ดีมลากลากลากลงทะเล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 ไปไกลๆเลยดีม
พ่อมึงกูตายเหี้ย
ไม่ตายมันได้น้ำไม่น้ำช้าทีเล็กอะ
ละ It's your boy TJ right
โอ้ พาเลย เหี้ยโชว์ดิ
สามตัวเหี้ยต้องกูไอ้สัตว์
เอาเหรอ
ครับ
พ่อมึงเหอะกูมาขุดไม้เหี้ยมันว่ายน้ำมันว่ายก็เหี้ยแล้วมันว่ายน้ำเล่นอยู่
เอาเหรอไอ้ดีมสามตัวเหรอ
ไอ้ล้ำตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
I'm ready ใช่ไหม
อะไร ตัว
It's your boy TJ right here เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้า
ดีม
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
อย่าไปลากที่อย่าลากไปแถวบ้าน
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เนี่ยดีม
อ๋อ
ชิบหายแล้ว
โอ้
มาดีมดีมดีมมาแลกเลยทีเล็กมา
เยี่ยมันตามอยู่
โอ้โห โอ้โห
อะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงดูความพยายามมันไอ้สัตว์มันโดดจากเขาลงมาหากูไอ้เวน
ไอ้เหี้ยแม่งตามเป็นเนเมซิสเลยสัสได้
ใช่เหรอ เฮ้ยดีแล้วเหรอ
แล้วมึงไปยืนตีเพื่อนมันให้มันดูนะ
เออว่ะ มันออกมาวิ่งไง
ให้ออกมาเต้น
ออกมาเต้นอ่ะออกมาเต้น
ออกมาเต้น ออกมาเต้น
เทเลอร์เวิร์ดีมถอยถอยดีมถอย
เต้น
ถอยดีมถอย
ออกมาวิ่ง
ออกมาวิ่ง
อ อกมาวิ่งอ้าวไปกูตายไอ้เหี้ย
โบ๊ะ
อุ้ย
ก็
ไม่ตายก็บุญกูเลยสัตว์ มันตามมาไม่เลิก
ว่าแพ้บ้านอีกแน่
ไอ้จี้ เจอกันพี่น้องเจอกันพี่น้อง
ตรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที วันดีเลือกเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้น
130 120 เออ
มันเป็นเพราะฉันใช่ไหม
เออ
จังหวะมันช่างถูกใจ เก็บทรงไม่ได้ยังไงอ่ะ เดินหน้าเดินหลังเดินเดินซ้าย
พอได้ไข่พาราซอมมันก็จะเป็นประเภทแบบเก็บทรงไม่อยู่อ่ะตอนเนี้ย เอา พ่อมึงเหอะกูจะตีหินไอ้เหี้ย โอ้โหเจ้าคิดเจ้าแค้นอะ คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดห่วงไอ้สัตว์แต่ทำไมถึงทำร้ายกันอย่างนี้ เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดเดช เฮ้ยกูเดินตามรอยมึงอะพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่นี่เหมือนเดิม โอเคเอ้า
โอ้หนมเม็ด
เอ้า
โอ้
เอ้าเหี้ยเย้ยฟ้าท้าดินหน่อยสัตว์
เหลือ
ได้ยินเสียงสวรรค์
เออ ตกนรกขึ้นสวรรค์ อีต้อยเรามาเชียร์
เทวดาลงมาเชียร์ไอ้
ไป ไอ้เหี้ย
ไอ้ตายเหี้ย
ทำไม รู้ใช่ไหมว่าชื่อใคร
ไอ้ตายเหี้ยตายไอ้เหี้ยตาย
พี่เออมันฆ่าพี่แม่งสมควรตายแล้ว
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เจ็บทรงไม้อยู่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเก็บทรงไม่อยู่ไอ้เหี้ยเก็บทรงไม่อยู่ต้องเจอกูขุด
ก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจ ทำไมอะทำไมอะ
แม่บอกว่า
ตัว
ไอ้สัส
ตัวดิตัวอะไรดิตัวอะไร
ไอ้เหี้ยคาโน่
ใช่เหรอ
เก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างเงี้ย
I still see you shadows
<laughs>